สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพ่อพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะ วันนี้ขออนุญาตคุยเรื่องส่วนตัวนิดนึงค่ะ เพราะว่ามี FC หลายท่านที่ติดตามมาตลอดก็สงสัยเหมือนกันค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ก็เลยมาตอบ FC ค่ะว่าทำไมไม่ได้ทำการไลฟ์สด แล้วก็คนละช่องกับลูกชายนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะกรณีที่ทำไมมาดามหน่อยคุยนางเวาแวะๆอยู่แล้วทำไมมีช่องลูกชายทำอาหารเรื่องกินเรื่องนู่นเรื่องนี่ของลูกชายมาแทรกค่ะพี่น้องคะมาดามหน่อยมีคำตอบมาให้แล้วก็จะเล่าถึงว่ารายได้ใครเป็นคนรับค่ะพี่น้องคะอันนี้ก็คือหลายคนสงสัยมา มีคนสองคนสงสัย แต่หลายคนก็อยาก ได้รับคำตอบเนาะพี่น้องเนาะอันนี้โอเคมาดามหน่อยหยิบยกมาเล่าสั้นๆค่ะพี่น้องคะตอบ FC ค่ะเพราะว่ามาดามหน่อยทำคลิปมาตอนนี้ก็1ปีกับ1เดือน มาดามหน่อยทำเดือนมกราอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องคะตอนนี้ก็1ปี2เดือน1ปี2เดือนละค่ะพี่น้องคะแล้วก็มีหลายท่านหลายคนก็มีการคอมเมนต์ใต้คลิปว่าทำไมมาดามหน่อยไม่ทำการไลฟ์สดเหมือนคนอื่นบ้าง เห็นบอกแว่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 แบบนี้เป็นอย่างจังบอไลฟ์สดอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องคะอันนี้มาดามหน่อยเล่าตอบขออนุญาตตอบเลยค่ะพี่น้องคะเพราะว่าบ้านมาดามหน่อยอยู่ที่สวีเดนเนี่ยมันเป็นบ้านที่ห่างจากตัวเมืองประมาณ5กิโลเมตรค่ะพี่น้องคะแล้วก็ด้านหลังสังเกตดูว่ามันเป็น ภูเขา <coughs> ติดป่าติดเขา แล้วก็สัญญาณโทรศัพท์มันไม่ถึงค่ะพี่น้องคะแล้วก็ตอนนี้พยายามแก้อยู่ค่ะพี่น้องคะก็คือให้แฟนนี่เขาสั่งกล่องพิเศษมาเพื่อที่จะทำการ ไลฟ์สดอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องคะพยายามอยู่ แต่ยังทำไม่ได้เพราะว่าสัญญาณมันห่างจากตัวเมือง แล้วก็เผอิญมันติดเขา ติดเขาติดป่าไม้ มันก็เลยทำให้สัญญาณบังสัญญาณนั่นแหละค่ะพี่น้องคะสัญญาณมันก็เลยสังเกตดูว่าตั้งแต่ที่มาดามหน่อยลงคลิปไม่ว่าอะไรก็ตามเฉลี่ยแล้วประมาณ 10 นาที 7-8 นาทีประมาณนั้นนะคะใช้เวลาโหลดอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าค่ะพี่น้องคะใช้เวลาโหลดอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าถึงได้1คลิปอย่างที่ว่าสมมติว่ามาดามหน่อยตื่นตอนเช้าทุกวันนางบอกแวะๆนั่นแหละค่ะพี่น้องก็7 โมงกว่าก็จะมาโหลดเสร็จก็ประมาณ9 โมงกว่าได้ค่ะพี่น้องค่ะ9 โมง7 โมงกว่าก็มาชั่วโมงกว่านั่นแหละค่ะพี่น้องเพราะว่ามันอินเทอร์เน็ตมันช้านี่คือที่มาที่ไป แต่ก็พยายามค่ะพี่น้องคะตอนนี้คือพยายามที่จะสั่งกล่องพิเศษเพื่อที่จะรับสัญญาณอีกต่างหากมาใส่กัน แล้วก็จะทำการ อันนี้ก็คุยกับแฟนอยู่ว่าทำให้หน่อยเพราะอยากทำการไลฟ์สดมันจังพี่น้องสิได้ด่าคักๆตัวค่ะพี่น้องคะสิได้ด่าไอ้คนที่ มันเข้ามากวนๆจะได้สะใจนั่นแหละค่ะพี่น้องคะอันนี้คือเป็นงานถนัดอยู่ค่ะพี่น้องคะแต่ว่ามันทำการไลฟ์สดไปได้ตอนนี้กำลังแก้ไขพยายามที่จะแก้ไขว่าทำการไลฟ์สดให้ได้อยู่ค่ะพี่น้องคะรอแป๊บหนึ่งด้วยพี่น้องเด้อรอ เพราะว่าอยากจะทดลองอยู่เหมือนกันว่าถ้าเราสั่งกล่องพิเศษมากล่องสัญญาณค่ะพี่น้องคะเป็นอีกอันหนึ่งของเครือข่าย แล้วก็เอามาประกอบกัน แล้วก็เอามาส่งสัญญาณให้มันแรงขึ้นไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่าอันนี้คือกรณีที่ FC อยากรู้ว่าทำไมไม่ไลฟ์สดนะพี่น้องเนาะแล้วคราวนี้ก็คือFC เขาสงสัยอีกข้อที่ 2 ก็คือทำไมมีลูกชายมาทำด้วยทำไมไม่แยกกันทำค่ะพี่น้องค่ะอันนี้คือขออธิบายแบบชัดเจนเลยก็คือมาดามหน่อย เดิมทีมาดามหน่อยนี่เป็นคนที่งกค่ะพี่น้องค่ะเป็นคนที่งกเห็นเน็ตไอดอลอย่างที่มาดามหน่อยบอกว่าใครที่เป็นแรงผลักดันทำให้มาดามหน่อยมาทำ YouTube นี่แหละเป็นมาช่องมาเป็น YouTube มาเป็นยูทูบเบอร์มาทำช่อง YouTube มาเป็นยูทูบเบอร์นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะมาดามหน่อยมีเน็ตไอดอลก็คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราวแสงทองเพราะว่าเห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาอยู่ประเทศฟินแลนด์แล้วก็อายุยังน้อยแล้วก็เขาเล่น Facebook เราก็เล่น Facebook กันรู้จักกันในนาม Facebook ได้พูดคุยกันในทาง Facebook แล้วหลังจากนั้นเขาก็มาโด่งดังใน YouTube แล้วเขาได้เงินได้ทองมีเงินมีทองนั่นแหละคือที่มาที่ไปเราก็เลยงกอยากได้อยากดีเหมือนเขาเพราะว่าเรามีโครงการมาดามหน่อยเองมีโครงการเพราะว่าลูกชายอยู่ที่เมืองไทยไอ้บ่าวเดียบ่าวเดียนี่แหละค่ะพี่น้องคะเพราะว่าตามความเป็นจริงแล้วไม่ว่าลูกไม่ว่าใครก็ตามเขาไม่เคยสนับสนุนหรอกแม้กระทั่งสามีที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยเขาก็ไม่สนับสนุนหรอกค่ะพี่น้องขาเขาก็บอกว่ามันไม่มีจริงหรอกมันไม่ได้จริงหรอกมันไม่ใช่มันไม่ได้แน่นอนจะทำไปทำไมเสียเวลาเปล่าไม่ขี้เกียจเหรอประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องแม้กระทั่งลูกชายบ่าวเดียเองนี่ลูกชายคนโตมาดามหน่อยเนี่ยก็บอกว่ามันไม่น่าจะมีหรอกแม่มันไม่น่าจะใช่หรอกไม่ได้หรอกแม่โกหกหรือเปล่าอุ้ยอย่าทำเลยอายเขาอะไรประมาณนั้นคือโดนแอนตี้มาตลอดแต่มาดามแต่ก็ลองดูนะลองทำดูก็เลยทำช่องตั้งชื่อฮักนะสวีเดนนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะแล้วคราวนี้ก็คือมีโครงการมี plan ว่าอยากจะทำเพื่อที่เป็นอนาคตลูกชายคนโตเพราะว่าจะเอาเข้ามาอยู่สวีเดนเขาไม่ยอมมาค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเอาลูกมา2คนอยู่ที่ประเทศสวีเดนนี่ก็คือต่ำกว่า18สามารถที่ตามแม่ได้นั่นคือกฎหมายบ้านเขามันก็เลยเอาลูก2คนมาแต่คนโตก็คือมันเกิน18ก็เลยเอามาไม่ได้นั่นแหละค่ะพี่น้องคะแต่เราทำทางอื่นเพื่อที่จะเอาลูกมาก็ได้ทำการแต่ลูกไม่มาเองนั่นแหละค่ะพี่น้องคะแต่อนาคตก็ไม่แน่เดี๋ยวก็จะเอาตามมาอยู่เหมือนกันค่ะพี่น้องคะนั่นคือที่มาที่ไปก็เลยทำ YouTube ให้เขาทำ YouTube ทำช่องนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นมรดกให้เขาเหมือนกับว่าเขาเป็นเด็กโรงงานอยู่เราก็ไม่รู้ว่าโรงงานเขาจะปิดตอนไหนอะไรเพราะช่วงก่อนหน้านั้นมีการปิดโรงงานเยอะแยะมากมายมาดามหน่อยเองก็มองเห็นว่าถ้าตกงานแล้วไปอยู่บ้านๆเพราะว่าเห็นคนอื่นทำคลิปเนี่ยทำคลิปแบบบ้านๆก็มีคนติดตามดูไม่ว่าจะ ตกปลาหว่านแหอะไรยังไงทำอาหารการกินไปเที่ยวที่บ้านไปทำคอนเทนต์ที่บ้านเรามันก็น่าจะมีคนติดใจสนใจอยู่อย่างที่ว่าแง่ไข่มดแดงเขาก็ยังมีคนติดตามเป็นหลายพันค่ะพี่น้องค่ะนี่คือสิ่งที่มาที่ไปว่าอยากทำเพื่อที่จะให้ลูกนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะอันนี้คือทำเพื่อที่จะเป็นมรดกให้ลูกผลักดันให้ลูกแล้วพอแม่มีคนรู้จักแล้วโอเคก็พยายามที่จะฝึกฝนเขาพยายามที่จะยัดเยียดให้เขามาทำมาเป็นคนเจ้าของช่องนั่นแหละค่ะพี่น้องคะนี่คือที่มาที่ไปซึ่งตอนนี้ก็จะมีว่าเห็นมาดามหน่อยนั่งว่าแบ๊ะๆอยู่ประเทศสวีเดนทำไมอยู่ๆแล้วจะมีบ่าวเดียบ่าวเดียแทรกขึ้นมาเป็นบางวันอะไรยังไงเพราะว่าเขาเด็กโรงงานบางทีทำโอไม่ได้ทำคลิปทุกวันนั่นแหละค่ะพี่น้องคะก็พยายามที่จะให้เขามาออกทางสื่อทางช่องนี้เพื่อจะให้ผู้คนรู้จักกับฝากเลยได้อค่ะพี่น้องได้ฝาก เนื้อฝากตัวติดตามลูกชายให้หน่อยเพราะว่าอันยังไงก็ มาฟังมาดามหน่อยแล้วไม่ว่าจะเป็นฟังเรื่องคดีติดตามอะไรก็ตามเพราะว่ามาดามหน่อยเป็นคนชอบพูดนางบอกแว่ๆเป็นคนที่ว่างงานเป็นคนไม่ใช่ว่างงานทำงานอยู่ค่ะแต่มีเวลาว่างเยอะก็เลยอยากทำช่องอยากเป็นยูทูบเบอร์ที่มีคนรู้จักโอเคตอนนี้ก็ 5-6 ล้านวิวก็ถือว่าโอเคในปีหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะก็ถือว่าโอเคแล้ว ก็อยากฝากลูกชายบ่าวเดียนี่แหละค่ะลูกชายคนโตมาดามหน่อยแล้วคราวนี้ ใครเป็นคนรับรายได้สุดท้ายค่ะพี่น้องคะใครเป็นคนรับก็คือลูกชายนั่นแหละค่ะพี่น้องคะพอมาดามหน่อยมาทำจริงๆแล้วก็ทำเล่นๆนั่นแหละว่ามันจะผ่านกฎไหมเพราะว่าก็รู้อยู่แล้วกฎกติกาของ YouTube นี่ก็คือต้องมีคน Subscribe คนติดตาม 1,000 คนแล้วก็จำนวนชั่วโมงที่มีคนดูมีคนวิวดูมีคนเข้าดูนี่แหละค่ะพี่น้องคะก็คือ 4,000 ชั่วโมงรวบรวมกันให้ได้นั่นแหละค่ะพี่น้องคะมาดามหน่อยก็ ไม่คิดว่ามันจะได้เร็วได้ไวขนาดนั้นก็ถือว่าผ่านกฎพอผ่านกฎแล้วก็หลังจากนั้นก็ตามกระแสค่ะพี่น้องคะเพราะว่ามาดามหน่อยทำช่องออกมานี่ก็คือสบายสบายอะไรทุกอย่างก็ว่าไปล่ะค่ะพี่น้องคะก่อนหน้านั้นก็เหมือนกับว่าพูดออกมาแล้วก็ไม่มีใครสนใจเท่าไหร่พอช่วงกระแสลุงพลดังมาดามหน่อยมาคุยเรื่องลุงพลโอเคก็มีคนติดตามก็ถือว่าเป็นบุญคุณได้พูดถึงอานิสงส์จากลุงพลแล้วก็เป็นผู้ที่มีคนรู้จักโด่งดังมาณปัจจุบันนี่แหละค่ะพี่น้องคะนั่นคือที่มาที่ไปแล้วก็รายได้ทั้งหมดพอมันผ่านกฎเรียบร้อยแล้วมาดามหน่อยก็เลยบอกว่าไม่ต้องการที่จะใช้บัญชีของประเทศสวีเดนก็เลยบอกลูกชายบอกว่าโอเคถ้ามันมีการผ่านซิมมีการGoogle AdSense มีการให้ซิมมีการกรอกก็คือให้ลูกชายกรอกขอร้องให้ลูกชายกรอกให้หน่อยเอาชื่อที่อยู่ของเอาชื่อของลูกชายบัญชีของลูกชายที่เมืองไทยกรอกลงไปให้หน่อยว่าทำอะไรเพราะว่าเขาเป็นคนทำให้เองเขาเป็นคนเปิดให้เองช่องนี้ค่ะพี่น้องคะนั่นคือที่มาที่ไปว่าใครเป็นคนรับรายได้สรุปว่าทุกบาททุกสตางค์ก็คือเข้าบัญชีของลูกชายนั่นแหละค่ะพี่น้องคะแล้วก็มันก็เห็นผลอย่างที่ว่าก็คือได้เงินจริงอย่างที่ว่าถึงบอกว่ามาดามเคยทำคลิปก่อนหน้านั้นอยากให้ทุกคนเข้ามาอยากให้ทุกคนทำอยากให้คนเชื่อมั่นว่ามันมีจริงได้จริงถึงเราจะไม่ได้ลงทุนมาดามหน่อยก็เป็นคนโนเนมเหมือนกันไม่คนรู้จักกันทาง Facebook แล้วก็เห็นเขา มีเงินมีทองมีรายได้ดีเราก็งกอยากทำตามเขาแล้วสุดท้ายก็คือออกจาก Facebook แล้วก็มาทำคลิปลง YouTube ตั้งช่องขึ้นช่องสมัครลงมานี่แหละค่ะพี่น้องค่ะภายใน1ปีก็ได้หลัก6หลักหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสน6หลักอยู่ค่ะพี่น้องค่ะนี่คือเป็นรายได้ที่ดีถือว่าโอเคก็คือลูกชายเป็นคนรับเงินนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะโอเคที่มาที่ไปพยายามที่จะพูดน้อยอยู่อุปสรรคมาดามหน่อยก็เหมือนกับว่าโอเคการที่เราพูด ด้วยการที่บังคับด้วยเวลาค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ามาดามหน่อยพยายามที่จะให้บางคนเขาก็มีคอมเมนต์ตั้งแต่แรกๆบอกว่าโอเคแก่แล้วจะมานั่งทำทำไมแก่แล้วก็อยู่บ้านเข้าวัดเข้าวาดีกว่าก็มีการแอนตี้เยอะแยะมากมายหรือไม่ก็เขาก็บอกว่าการที่เรามาทำแบบนี้ พูดตามจริงแล้วก็มาดามหน่อย ไม่ใช่คนที่พูดแล้วเขียนสคริปต์ค่ะพี่น้องคะยกเว้นขึ้นหัวข้อว่าโอเค วันนี้จะพูดเรื่องอะไร ฉะนั้นการพูดของมาดามหน่อยก็เลยเหมือนกับว่าวกไปวนมาอันนี้ก็น้อมรับคำติชมค่ะพี่น้องคะวกไปวนมาบางทีก็พูดซ้ำๆเดิมๆเพราะเราไม่ได้พูดในสคริปต์ไม่มีสคริปต์อะไรมากมายที่จะต้องอ่านตามนี้ตามนี้ไม่มีเพียงแต่ว่าโอเค วันนี้คลิปนี้จะขึ้นหัวข้ออะไรก็เขียนลงไปนั่นคืออุปสรรคมาดามหน่อย ก็พยายามปรับอยู่ค่ะพี่น้องคะพยายามปรับ แล้วที่สำคัญบางคนก็ข้อสุดท้ายค่ะพี่น้องคะบางคนก็บอกว่าอ้าวทำไมพูดไทยไม่พูดลาวคนมาดามหน่อยเป็นคนที่ไหนมาดามหน่อยเป็นคนอุบลค่ะพี่น้องคะเป็นคนอุบลราชธานีแต่ตอนแรก ๆ ที่มาดามหน่อยทำคลิปก็คือพูดอีสานเบาเล่าแว่ๆนี่แหละค่ะพี่น้องคะแต่มี FC คอมเมนต์มาบอกว่าบางทีฟังไม่เข้าใจแล้วก็พูดไวเพราะว่ามันบังคับด้วยเวลามาดามหน่อยอย่างเงี้ยตอนนี้10นาที10นาทีแล้วค่ะพี่น้องคะพยายามที่จะพูดเห็นบอกว่าจะพูดน้อยๆแต่พอพูดแล้วมันไหลไหลไปไหลมาวกไปวนมาอยู่นั่นก็10นาทีก็ไปแป๊บเดียวทำไมถึงพูดเร็วทำไมถึงพูดนู่นพูดนี่ประมาณนะคะพี่น้องคะเวลาเราพูดหน้ากล้องนี่ถ้าใครไม่เจอจริงๆมันก็จะไม่เจอปัญหาแต่มาดามหน่อยนี่คือเจอปัญหาเพราะว่ามันมีวินาทีติ๊ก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 อยู่ เวลาเราพูดมันก็เลยเหมือนกับว่า สารวนอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็ขอโทษขออภัยยังไงก็ฝากค่ะพี่น้องค่ะฝากลูกชายในเด้อค่ะบ่าวเดีย เพราะว่ามันเป็นมรดกสร้างให้เขานั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะถ้าบ่าวเดียมีคนรู้จักมากมายอะไรยังไง แล้วมาดามหน่อยก็จะถอดตัวเองออกมาถอยออกมาอย่างที่บอกแล้วคนอื่นก็แนะนำบอกว่าทำไมไม่สร้างคนละช่องแม่กับลูกทำไมไม่สร้าง คือมาดามหน่อยไม่มีเจตนาว่าจะเป็น YouTube แล้วค่ะพี่น้องค่ะพยายามแต่เห็นเพราะว่าคนอื่นเขาทำแล้วได้เงินงกก็เลยสร้างเพื่อที่จะให้ลูกเห็น แล้วก็จะให้ลูกสานต่อนั่นแหละค่ะคือความหมายใกล้ๆก็คือ ต้องการที่จะสร้างเพื่อที่จะให้ลูกมีมรดกมีรายได้เพื่อตกงานนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเขาไม่ยอมเดินทางที่จะมาอยู่บนสวีเดนกับแม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะอันนี้คือเล่าสู่ฟังกับพี่น้องค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยพี่น้องเด้อยังไงก็ถ้าลูกชายลงก็ฝากหน่อยกันแล้วกันค่ะพี่น้องค่ะบางทีการทำอะไรของเขาเนี่ยมันไม่ได้ถูกต้องหรอกเพราะว่าเขาไม่ได้เรียนรู้เรื่องอะไรเรื่องอาหารการกินเขาก็ทำตามที่เขาต้องการที่เขาถนัดที่อยากกิน บางทีก็ถูกบ้างไม่ถูกบ้างก็ทนทนดูเอาค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีค่ะ